สันติทำไมถึงเป็น Red Flag แล้ว Red Flag คืออะไรวันนี้จะอธิบายให้ฟังค่ะ ต้องบอกก่อนว่าคอนเทนต์ที่เราทำไปนะคะ เป็นความสัมพันธ์ระหว่างเสี่ยวหยูสันติแล้วก็เลียมเนี่ย เป็นที่สนใจของชาวเน็ต go viral ทุกแพลตฟอร์มจริงๆ ก็มีหลายๆคอมเมนต์ที่เห็นด้วยแล้วก็ไม่เห็นด้วยนะคะ เราจะมาพูดในมุมมองของเราว่าทำไมถึงคิดว่าสันติอ่ะเป็น Red Flag คือที่เราเคยพูดไปว่ารู้ว่าเขามีแฟนอยู่แล้ว แต่ก็ยังเอาใจลงไปเล่นเนี่ย คือนอกจากนั้นเนี่ยคำว่า Red Flag ของเราชอบปาข้าวของใช้อารมณ์ตัดสินปัญหาไม่ฟังเหตุผลใช้อารมณ์เป็นหลัก มันเป็นสัญญาณเตือนที่ไม่ดี เราก็เลยยกธงให้ผู้ชายคนนี้อยู่ในเกณฑ์ของ Red Flag นะคะ ก็ต้องเข้าใจด้วยว่าสันติอะเติบโตมาในครอบครัวที่เป็น toxic ก็เป็นครอบครัวที่แตกแยก มันก็เลยหล่อหลอมทำให้เขาต้องกลายเป็นคนแบบนี้ แล้วก็มีคนเห็นต่างนะคะ ว่าจริงๆแล้วอะสันติไม่เท่าไหร่แต่คนที่เป็น Red Flag อะก็คือเสี่ยวหยูถ้าไม่มีใจให้เบอร์ผู้ชายไปทำไม ถ้าในทางธุรกิจเนี่ยเราคิดว่าเสี่ยวหยูเขาต้องการ connection แล้วก็มองว่าสันติค่อนข้างมีศักยภาพในการที่จะผลักดันธุรกิจหรือดีลต่างๆได้ดีเขาก็เลยเหมือนแลก contact ไว้เท่านั้นเอง การที่สันติเปิดบริษัทอะเสี่ยวหยูเขามองแล้วว่ามันมีโอกาสที่จะเติบโต ถ้ามันสำเร็จเขาสามารถหาเงินใช้หนี้ให้พ่อได้ไม่มากก็น้อยแน่ๆ
ฉันช่วยใช้หนี้ให้ได้นะ
ยี่สิบล้านหยวนเลยนะ ให้ทำงานประจำทั้งชีวิตก็ผ่อนไม่หมดหรอก ปัญหาครอบครัวฉัน ขอฉันแก้ด้วยตัวเองได้ไหม
โอเคเราอาจจะเข้าข้างผู้หญิงก็ได้แต่เรามองว่าเสี่ยวหยูค่อนข้างโฟกัสเรื่องของการหาเงินใช้หนี้นั่นแหละอย่างที่เราบอกเสี่ยวหยูก็มีจังหวะที่หวั่นไหวถ้ารู้ตัวเองแล้วสามารถจัดการความรู้สึกตัวเองได้ดีมันก็ยังไม่ได้ผิดขนาดนั้นนะการที่เราจะเอาใจลงไปเล่นเนี่ยมันคือจิตใต้สำนึกว่าเรามีมากน้อยแค่ไหนซึ่งเราคิดว่าเสี่ยวหยูเขามีจิตใต้สำนึกมากพอสมควรนะคะที่จะจัดการความรู้สึกของตัวเองอ่ะเราแค่สารภาพกับแฟนคือมีสติดึงตัวเองกลับมาได้เป็นแฟนที่ดีเฉยถามว่าเสี่ยวหยูทำมันผิดไหมแล้วบอกว่ามันผิดเสี่ยวหยูไม่ได้ถูกร้อยเปอร์เซ็นต์นะแต่เขามีวิธีการจัดการความรู้สึกของเขาได้ดีเขาแค่บอกแฟนเพื่อให้เลียมตัดสินใจว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้
เลียม ฉันหวั่นไหวกับสันติ
แล้วมาบอกฉันทำไม
ฉันไม่อยากมีความรักกับเธอ
แต่เลียมดันเลือกที่จะไปต่อความสัมพันธ์นี้แล้วก็เข้าใจเสี่ยวหยูซึ่งเลียมก็คือ super green flag ธงเขียวแบบเขียวขจีเลยอะไรอย่างเงี้ยอ๋อแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งที่ทุกคนพิมพ์มาเยอะมากว่าจังหวะที่เสี่ยวหยูลากับสันติทำไมถึงทำหน้าว้าวอนมีใจหรือเปล่าเรามองประเด็นนี้ว่าแบบนี้นะทุกคนคือเสี่ยวหยูกับสันติเจอกันวันสุดท้ายก็คือกันที่สนามบินแล้วสันติก็หลบหน้าเสี่ยวหยูมาโดยตลอดไม่เจอเลยนะคะมันก็เลยทำให้มีประโยคที่ว่า
คิดว่าชาติเนี่ยจะไม่ได้เจอคุณละ
แกคิดดูว่าเขาไม่ได้เจอกันตั้งแต่คืนนั้นจนเขามีลูกอ่ะมันไม่ได้เจอกันนานขนาดไหนแล้วพอชวนกินข้าวก็ไม่กินสองร้อยล้านอันเนี้ยน่าจะเป็นการเจอกันครั้งสุดท้ายเราคิดวิเคราะห์ตัวละครแบบนั้นแต่ว่าผู้กำกับเขาไม่ได้บอกไงว่าเสี่ยวหยูอ่ะเป็นตัวละครที่คิดแบบไหนอันนี้เป็นการวิเคราะห์ของเราเองก็ลองคอมเมนต์มาพูดคุยนะคะอย่างสุภาพนะทุกคน